ตัดสินใจแล้วว่าค่ะว่าคุณจะเชื่อเรื่องเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอตัดสินใจแล้วทุกคนคูจุดทูปสม่ำเสมอเก้าดอกสิบหกดอกสามสิบอะไรดอกก็ว่าไปเหรยว้้องค์เทพไหวเทพเทวดาไหวดวงจิตวิญญาณไหวทุกองค์คูเคยไล่ให้ฟังแล้วเนาะองค์พระนาลายมหาราชพระเจ้าตักสินมหาราชพระนเรสวนมหาราชองค์พระปิยมหาราช คุณย่าโมครุฑยักษ์ลากโสดพญานาคพญานาคาพญานาคีองค์พระพิคเนศองค์เทพทันใจพ่อปู่ศรีสุดโทแม่ย่าศรีปทุมมาพ่อปู่สัตนาคานคราชพ่อปู่อน,นันตนาคราชพ่อปู่วิรูปรกโขนาคราช องพญานาคทุกองค์ทุกเผ่าพันธุ์รวมถึงแม่นางกวักมณีนพปข้าวแม่นางกวักสุภาวดีองค์แม่นางกวักวาสนาองค์แม่นางกวักพันล้านหมื่นล้านรวมถึงตาอ่าทาวเวสสุวรรณพ่อปู่ชีวกโกมาราพัชพ่อปู่ฤาษีตาไฟนะคะเทพเทวดาที่ปกปักรักษาตัวเราและเทพเทวดาทุกชั้นฟ้าชั้นภูมิดวงจิตดวงวิญ,ญญาณทุกดวงณสถานที่แห่งนี้เจ้าท,าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนบิดามารดาปู่ย่าตายายทวดบรรพบุรุษของข้าพเจ้านี่คือสิ่งที่ครู ขอบารมีของทุกท่านนะคะนี่คือสิ่งที่ครูพูดขอบารมีส่งบุญบางคนไปฟังมาส่งบุญมากเดี๋ยวบุญมึงก็หมดทุกคนฟังให้ดีคำว่าส่งบุญเหมือนเราส่งบุญให้พ่อแม่ทำอะไรก็อุทิศบุญให้พ่อแม่บุญยิ่งให้ยิ่งเพิ่มทวีคูณค่ะไม่ใช่บุญยิ่งให้ยิ่งหมด นะคะมันไม่ใช่ตังยิ่งให้ยิ่งหมดนะคะถ้าเงินไปสร้างบุญบุญก็สร้างเราเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ครูพอมีความเชื่อครูเชื่อสุดใจไปเลยสวดมนต์ทำสมาธิยืนเดินนั่งนอนรู้ตัวพุโทโธเพราะครูรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดไม่ใช่ตลอดเวลาแต่ตลอดขณะจิตที่มันว่างทุกคนพอเราอะค่ะ รู้เราดึงจิตมาอยู่กับพุทโธให้ได้ฝึกแบบนี้ทุกวันเราจะไม่ทะเลาะก,กับใครกลัวไม่โกรธใครในบ้านกี่ปีมาแล้วเนี่ยไม่ทะเลาะก,กับบอสไม่ดูลูกก็มีคู่เหตุผลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ดุไม่ตีอะไรแบบเนี้ยค่ะไม่อะไรทั้งนั้นเรารู้ตัวค่ะทุกคนอยู่ด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อมครูเคยคุยกับบอสแล้วว่ามันเป็นวาระวาระของจิต เราปฏิบัติเท่าที่เรามีความสุขทุกคนวันนี้เรานั่งสมาธิได้แค่ห้านาทีก็ปล่อยมันเพราะในแต่ละวันเราทำจิตเราให้ได้ทุกวันอยู่กับพุทโธอยู่กับอยุบหนอพองหนอหรืออยู่กับอะไรก็ได้มันไม่ได้ตลอดเวลหรอกแต่มันสามารถฝึกได้นี่แหละคือสิ่งที่ครูบอกว่าเวลาครูได้เชื่ออะไรนะครดสุดใจเลยนะทุกคนสุดใจสุดในสุดเลยเมื่อเราสุดอ่ะลงจากบ้านไปเจอแม่นังกวักแม ดก่อนลงจากบ้านครูจะผ่านห้องพระครูก็จะพุทธังสระนังคจามีธรรมังสระนังคจามีสังฆังสระนังคจามีอนุโมทนาสาธุอย่างนี้ยค่ะเมื่อจิตเราน้อมเหมือนเราอะค่ะเคารพจริงๆอะค่ะคุณเชื่อครูไหมล่ะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้สิ่งอะไรก็ตามที่มันติดขัดมันจะลาบลื่นอะไรที่มันขัดแย้งกับเราหรืออะไรที่มันไม่จูนกัน มันจะถูกผลักออกจากกันแบบง่ายๆโดยไม่ต้องออกแรงอะไรที่มันเป็นพลังงานที่ต้านกันมันจะไม่ต้านเพราะมันจะแยกย้ายเราจะได้พลังงานที่เป็นมวลเดียวกันเพราะใจเราอะค่ะมันกว้างเขาเรียกว่าใจเราอะมันไม่แคบพอใจเราปล่อยเราไม่ยึดติดเราไม่เกาะเราไม่ว่าเราไม่กโกรธเราไม่เคืองหรืออะไรก็ตามทุกคนเชื่อไหมมวลพลังงานเหล่านี้่ะ มันหล่อหลอมตัวเรามันหล่อหลอมใจเราออกมาข้างนอกมันจึงทําให้เราอ่ะส่งพลังงานเหล่าเนี้ยออกไปได้อย่างบริสุทธิ์ทําให้ครัวมีความต้องการอะไรเทพเทวดารับรู้ทําให้ครัวเนี่ยขนหัวลุกเวลาพูดแบบนี้เวลาครัวต้องการอยากกินอยากได้ทุกคนเขาจะมาตามความปรารถนาของเราอะค่ะเพราะ อะไรเราไม่รู้เราพิสูจน์ไม่ได้แต่ครูรับรู้ได้จากจิตของตัวเองว่าเราเชื่อสุดใจเราทำสุด,สดแล้วอะค่ะในสุดแบบของเรานะคะไม่ใช่สุดแบบไปเปรียบกับใครพลังบุญของแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนยังไม่ถึงวาระทำยังไงก็ทำไม่ได้บางคนพยายามพยายามก็ไม่ได้เพราะมันยังไม่ถึงเวลาและวาระของเขา